ผลลัพธ์ของ สอง เอ็กซ์ กำลังสี่ลบสี่ เอ็กซ์ กำลังสามบวก x กำลังสองลบสามลบด้วยในวงเล็บลบ x กำลังสี่บวก สอง x กำลังสามลบหก x กำลังสองปิดวงเล็บลบด้วยในวงเล็บ x กำลังสองลบหก x บวกสาม ตรงกับข้อใด นี้บอกว่าอ่า สอง เอ็กซ์ กำลังสี่ สอง เอ็กซ์ กำลังสี่ก็ สอง เอ็กซ์ กำลังสี่แล้วก็อ่า กำลังสี่ก็มีแค่แล้วก็อีกวงเล็บหนึ่งลบลบก็กลายเป็นบวกก็บวก x กำลังสี่เพราะนั้นก็ต้องได้เป็น อ่า สาม เอ็กซ์ กำลังสี่ คำตอบ สาม เอ็กซ์ กำลังสี่ก็มีสองข้อนะมีสองข้อ เพราะนั้นก็ดูที่อ่า ก็ สาม เอ็กซ์ กำลังสี่ อ่าดูที่พจน์สุดท้ายต่อไปพจน์สุดท้ายวงเล็บแรกเป็นลบสาม ลบสามแล้วก็อ่า แล้วก็ลบสาม เพราะนั้นต้องเป็นลบหกอ่ะ เพราะนั้นคำตอบก็คือขึ้นต้นด้วย สาม เอ็กซ์ กำลังสี่และพจน์สุดท้ายก็เป็นลบหกก็ ตอบตามนี้ ก็มีข้อเดียวข้อสามก็ตอบ